ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่กิจกรรมสำรวจธรรมชาติลูกเสือสำรองฐานพืช ต่อไปนี้นักเรียนจะได้รู้จักกับพืชเศรษฐกิจของอำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะ โดยวันนี้จะมีคุณครูนำนักเรียนเข้าสู่ฐานพืชทั้งหมด หก คนด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปสำรวจพืชกันเลยจ้า
ข้าวยี่ห้ออะไรอะคะนี่ข้าวยี่ห้ออะไร ข้าวใหญ่โย
ยายยายยายโย่เลย
โอ้ หอมด้วยเลยเวลาอุ้งนะ
ยายว่ากินร้อย
อืม
ข้าวเปลือกนี้
ร่วมกันเร็วห้าเดือน
เจ๊เจ๊น้ำบ้านเจ๊น้ำขึ้น
เจ๊น้ำขึ้น
เออยกไว้ชอบไว้
ต้องขึ้น
แล้วก็มา
แล้วก็ว่าน
กับ
ว่านก่อนเป็นต้นกา
ประมาณเดือนครึ่ง
กาท่อนต้นกานั่นเออมาดำ
ดำได้
ดำระยะเวลาเท่าได้ค่าต่อซุกนี่
มันก็เรา
ตั้งว่านกล้าตั้งเก็ดลงห้าเดือน
ประมาณห้าเดือน
เดือนพอดี
ห้าเดือนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะของอำเภอพิปูนของเรานะคะ ซึ่งมีพื้นที่ในการทำนาอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะอ่าทีนี้นะคะในส่วนของการปลูกข้าวนะคะ เราก็จะใช้เวลาในการ อ่าดำเนินการทั้งหมด ห้า เดือนค่ะนักเรียน ห้า เดือนนี้เราก็ได้ผลผลิตนะคะ เป็นข้าวนะคะ รวงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาไปนวดค่ะนักเรียนแล้วก็ไปสีออกมาก็จะได้เป็นข้าวสารเอามาหุงเป็นข้าวที่นักเรียนกินกันอยู่ทุกวันค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้มาทำเป่าปีนะครับเป่าปีในทุ่งนานะครับต้นข้าวก่อนนะครับ
มันจะเกิดเสียงได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเดี๋ยวให้ครูแอมเป็นคนทดสอบค่ะครูแอมอยากเล่นนะคะตอนเด็กๆครูแอมเคยเล่นค่ะ
ดินนี้นะครับ
เออ ไม่ใช่พวกกระดูกดึงดึงดึงดินให้ขึ้นนิดก่อน
เอาไหมเอาไหม
ดังนี้อยู่เลย
อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับไถนานะครับก็คือควายเหล็กนะครับหรือว่าเรียกว่าเครื่องไถนานะครับ ใช้ในการไถดินนะครับหรือว่าพรวนดินนะครับให้เกิดดินร่วงแล้วก็จะได้ดำข้าวได้นะครับดำข้าวได้ขนาดนะครับ
เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะไปชมพืชเศรษฐกิจของอำเภอพิปูนของเราอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นยางนั่นเอง ไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะนักเรียนก็คือต้นยางพารานะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้นะคะ แล้วก็ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็มีอาชีพเกษตรกรนะคะ ซึ่ง หลายคนนะคะก็ ทำสวนยางพารานะคะอ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นลำต้นนะคะ ซึ่งเป็นต้นยางที่เอ่อสามารถจะ ให้น้ำยางได้ดีแล้วนะคะ อ่าต้นยางนะคะก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ ขนาด กลางนะคะ แล้วก็มีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ ในการที่สามารถที่จะเก็บน้ำยางของเขาได้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบางคนก็จะใช้เป็นกะลานะคะ เป็นพลาสติกหรือเป็นดินเผานะคะสำหรับรองรับน้ำยางนะคะ อ่าอ่าเวลากรีดยางนะคะ ก็จะใช้มีดในการกรีดยางนะคะ อ่าก็จะลงมาเป็นทางนะคะ น้ำยางก็จะไหลลงมาจากลงสู่ลิ้นนะคะ ก็ลงไปในอ่าภาชนะที่เรารองรับน้ำยางไว้นะคะ จากนั้นก็นำไปเป็น อ่าทำได้ในสามลักษณะนะคะ นักเรียนก็คือขายเป็นน้ำยางสดนะคะ จากนั้นอาจจะทำเป็นเศษยางนะคะ เศษยางก็จะเป็นก้อนๆค่ะ อ่าทางโรงงานก็จะเอาน้ำยางสดนะคะ แล้วก็เศษยางไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นยางแผ่นแล้วก็เป็นอ่ายางรถยนต์ที่นักเรียนได้รู้จักกันนะคะค่ะ
อ่านี่นะคะก็จะเป็นต้นปาล์มนะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคใต้ค่ะ และยังเป็นพืชที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอพิปูนด้วยนะคะ ซึ่งผลผลิตจากปาล์มนะคะ ก็จะนำไปทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นไหมคะอ่ามันเป็นลูกดำๆเป็นทลายทลายอยู่ใช่ไหมคะนักเรียน นั่นแหละค่ะ คือลูกของปาล์มนะคะ อ่านี่นะคะก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ นักเรียนซึ่งต้นกล้วยนะคะ เป็นต้นไม้ที่สารพัดประโยชน์ใบของมันก็คือใช้ห่ออาหาร หรือใช้ในตอนวันที่ทำกระทงได้นะคะ นักเรียน แล้วก็ลูกของมันค่ะ ยังสามารถกินได้บวชได้กินสดได้ถนอมอาหารได้นะคะ แล้วก็ ต้นของมันนะคะยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้ด้วยนะคะ นักเรียน
ค่ะและนี่นะคะก็คือต้นเงาะนะคะ ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของทางภาคใต้นะคะ มีรสชาติหวานอร่อยนะคะ และที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือเงาะโรงเรียนนะคะอันนี้อร่อยมากเลย confirm ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกเสือสำรองที่รักของครูนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำพืชในพิปูนนะคะ ที่ เป็นพืชทำเศรษฐกิจให้อำเภอพิปูนก็ได้นะคะ ลูกๆรู้จักกายูเล็ดล่อมะม่วงหิมพานต์ไหมคะนี่ค่ะต้นนี้นะคะ ที่เราจะคั่ว คั่วเมล็ดของมันนะคะ นะคะ ซึ่งจะมีมูลค่าแพงมากเลยนะคะ อ่าได้ใครเคยทานแล้วมั่งยกมือขึ้น
ผลไม้ชนิดนี้นะครับก็คือทุเรียนนะครับทุเรียนนะครับจะให้ผลแล้วก็ให้ดอกนะครับในช่วงเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ดอกก็จะออกแล้วนะครับ ตามกิ่งบางทีนะครับ มันจะมีดอกออกมานะครับ กว่าจะเก็บผลได้ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับสูงสุด สามถึงสี่ เดือนแล้วก็เก็บผลแล้วก็เป็นผลไม้ที่ตอนนี้มีความนิยมแล้วก็ราคาสูงมากนะครับ ต้องการความต้องการของตลาดเยอะมากนะครับ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็คือมังคุดนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอพิปูนเหมือนกันนะครับในช่วงของการออกดอก นะครับ ก็เราประมาณกับทุเรียนนะครับ ส่วนพืชเศรษฐกิจอันนี้นะครับ กิโลกรัมก็ตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ถึง เจ็ดสิบ บาทได้นะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งของพิปูนได้ครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดที่นักเรียนได้รับชมมา คือพืชเศรษฐกิจของพี่ปู
พิปูน
นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ